สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดล พบกันวันนี้นะครับ ยามบ่ายนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็มาอยู่ที่ไร่ทรัพย์สมสุขของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มานำเสนอนะครับ เรื่องหลังคันนี่แหละนะครับ <laughs> โอ้ ครับ จากเดิมนะครับ หลังคันเล็กๆ นะครับ ก็ใช้งานไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้องมาปรับปรุงนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับ ท่านที่จะขุดโคกหนองนานั้นนะครับ ซึ่งผมจะเอาประสบการณ์ของตัวเองนะครับ มาแชร์นะครับ ให้ท่านผู้ชมกำลังที่คิดจะทำโคกหนองนานะครับ อย่าเสียดายกับพื้นที่การขุด ถ้าเราทำแล้วก็ต้องทำให้ดี อย่างเช่นหลังคันนะครับ ต้องทำให้กว้าง เพื่อที่จะไม่ได้ต้องมาแก้ไขตามหลังเหมือนผมนะครับ นี่แหละคือที่ผมได้บทเรียนจากของตัวเองนะครับ และก็จะศึกษากับของตัวเองนะครับ และก็อีกอย่างผมจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขให้ลูกค้านั่นเองนะครับ ว่าเราควรจะทำแบบไหนอะไรยังไงให้มันลงตัวในการที่เราจะขุดทำหลังคัน ต่ำไปเตี้ยไปหรือเปล่า เล็กไปแคบไปหรือเปล่านะครับ นี่แหละคือจุดที่เราจะต้องแก้ไขนะครับ ผมเองก็ต้องมาแก้ไขนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็จะเสียดายที่ว่าขุดร่องนั้นมันใหญ่เกิน กลัวว่าจะพื้นที่ขุดจะกว้างแล้วไม่ค่อยจะมีโคกมีอะไรทำประโยชน์ แต่เป็นความที่เข้าใจผิดนะครับ ซึ่งหลังๆ มาก็ต้องมาแก้ไขนะครับ เสียเวลาในการที่เราจะทำทีเดียวให้มันจบนะครับ ก็นี่แหละ อยากเอาประสบการณ์ในจุดตรงนี้นะครับ มาบอกเล่านะครับ สำหรับลูกค้าที่จะทำนะครับ ก็ต้องให้ คนทำนั้นมีประสบการณ์นะครับ ในการทำ พอทำไปแล้วจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขตามหลังนั่นเองนะครับ ก็ต้องให้เข้าใจกับตัวเองด้วยนะครับ กับเจ้าของนี่แหละนะครับ หลังคันนะครับ เมื่อก่อนก็เล็กๆ นะครับ ผมก็ได้เอาดินนะครับ มาขยายเพิ่มให้มันกว้าง เพื่อที่จะให้รถวิ่งสะดวกนะครับ นี่ เนื่องจากว่าตอนแรกนะครับ นี่นะครับ เบิร์มชั้นล่างที่ผมปลูกมะพร้าวนั่นเองนะครับ ตอนนี้ขยายลงไปในเบิร์มเลยนะครับ ก็มะพร้าวก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าหลังคันมันจะเล็กไปก็เลยต้องขยายให้มันกว้างนะ และอีกอย่างนะครับ หลังคันนะครับ ควรที่จะสูงไว้นะครับ อย่างน้อยก็เมตร 50 ถึงเมตร 80 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เรียกว่าพอเราปั้นหลังคันไปแล้วเนาะ เฉพาะส่วนพื้นที่ของเรา มันอาจจะมีน้ำข้างนอกมาไหลผ่านไหลอะไรอย่างนี้นะ มันก็อาจจะมาอั้นอยู่ที่หลังคันของเรานะครับ อย่าลืมทำที่ระบายด้วยนะครับ จุดช่องระบายตรงไหนที่เป็นทางน้ำ เราก็จะทำขุดคลองนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำผ่านไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เดือดร้อนเขตเพื่อนบ้านนะครับ เราก็ต้องทำที่ร่องระบายน้ำผ่านนาตัวเองไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ เท่ากับเราขุดร่องนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าร่องตรงนั้นมันเลี้ยงปลาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นทางผ่าน ก็มันจะได้อยู่นะครับ พวกปลาธรรมชาติปลาอะไรที่มานั่น มันก็อาจจะได้อยู่ หรือว่าเราถ้าไม่ใช่ทางน้ำแบบเหมือนผมนะครับ น้ำมันจะไหลมาเยอะ หรือเป็นทางน้ำธรรมดาเราก็ใส่ท่อนะครับ ใส่ผ้าแยงผ้าอะไรกันก็ได้นะครับ ขอให้มันมีทางระบายน้ำผ่านนะครับ อย่างผมเอา มันจะผ่านมาตรงนี้นะครับ ก็เอาประสบการณ์ของตัวเองนะครับ นี่นะครับ มันจะผ่านไปตรงนี้เลย ไปสู่คลองด้านนู้นนะครับ ผมก็จะขุดเหมือนคลองนะครับ ผ่ากลางนานะครับ เพื่อที่จะให้น้ำด้านฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ แต่ก็ยังไหลไม่ทันนะครับ ปีนี้นะครับผมก็อาจจะทำท่อเหลี่ยมหรือว่าอาจจะทำสะพานนะครับ เพื่อที่จะให้ช่องน้ำนั้นระบาย เพื่อไม่ให้เดือดร้อนพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะครับ สามารถที่จะทำได้ แต่เราต้องมีทางระบายน้ำนะครับ ตรงนี้เราเท่ากับเราเสียสละไปเลย ขุดก็เป็นคลองก็เหมือนกับเราขุดธรรมดาทั่วไปในร่องสวนของเรานะครับ ก็ปลูกเช่นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวซ้ายขวาได้ก็พอดีนะครับ เราก็ต้องทำที่ระบายให้ด้วยนะครับ และก็นะครับ ปลาก็คงอาจจะได้นะครับ ถ้าน้ำมันไม่ไหลผ่านแบบเยอะเนาะ แต่เราก็ต้องทำนะ คือให้น้ำด้านบนของเพื่อนบ้านน่ะไหลผ่านได้สะดวกก็โอเค เวลาเขาเปิดน้ำ เวลาเก็บเกี่ยวเก็บอะไรอย่างนี้ก็เปิดลงมาที่ทางนี้เลย ให้มันผ่านโน่นนะ ไปโน่นน่ะ ตรงไหนที่เป็นทางน้ำเราก็จะเปิดให้เขาไปนะครับ ส่วนหลังคันสองข้างเราก็จะปลูกอะไรก็ปลูกก็เป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเราอาจจะควบคุมปลาได้ยากนิดหน่อย เราก็ไม่ต้องไปเลี้ยงในส่วนตรงนี้น้ำเราก็ใช้ได้เหมือนเดิม แต่อาจจะมีปลามีอะไรธรรมชาติมันก็อยู่ของเขาไป ส่วนที่ล็อกที่เราเลี้ยงก็มาเลี้ยงต่างหาก ส่วนตรงไหนที่เลี้ยงได้นะครับ ก็คือมันก็ต้องอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันเนาะครับผมนี่ได้เอาประสบการณ์มาแชร์มาบอกมาเล่านะครับ เพื่อที่จะให้ทำหลังคันไปแล้วไม่ให้มันเกิดการต้องมาแก้ทีหลังนะครับ ก็ให้ทำอย่างน้อยนะครับ 8 เมตรไปเลยทางเข้าของเรานะครับ แล้วก็ให้สูงไปเลยนะครับ ให้สูง เพราะว่าถ้ายิ่งเราทำหลังคันกว้าง มันก็ยิ่งทำได้สูง ถ้าเราทำหลังคันเล็กนะครับ ความสูงพอสูงไปมันก็ยิ่งแคบยิ่งเล็กนะครับ นี่แหละคือปัญหาที่ผม <laughs> เจอกับตัวเองนะครับ ปัญหาเจอกับตัวเอง แล้วก็ได้ประสบการณ์จากปัญหาของตัวเอง เอาไปแก้ไขให้ลูกค้าต่อไปนะครับ ก็ต้องมี <laughs> ถ้าไม่เจอกับตัวเองอาจจะไม่รู้นะครับ คน บางทีออกแบบการเขียนแบบอาจจะไม่ได้เข้าใจได้คำนวณดินว่าต้องขุดขึ้นสูงมาเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่คิดว่ายิ่งสูงมันก็ยิ่งแคบหลังคันนะครับ เพราะว่ามันต้องซ้ายขวามันต้องเอียง slope ขึ้นนะครับ นี่แหละคือเราลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับ มันถึงได้ประสบการณ์จริงนะครับ บางทีทฤษฎีก็การเขียนการนี่มายังไม่รู้ว่าคืออาจจะคำนวณมาให้ดินตรงลักษณะแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็ต้องเอียงนะครับ ความเอียงของหลังคันมันต้องลาดเอียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระก็เช่นกันนะครับ ทฤษฎีอาจจะไม่เท่าการปฏิบัติและก็ได้ทำและก็ได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์นะครับ มันก็หลายๆอย่างนะครับ มา คือนำไปสู่การปฏิบัติการขุดการอะไรไปด้วยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้จากจุดตรงนี้นะครับ เป็นของตัวเองนะครับ ผิดถูกผมก็เอาจากจุดตัวเองนะครับ ไปปรับปรุงนะครับ ไปแก้ไขและก็นะครับ ผมจะซึ่งแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันจะพอเวลาน้ำมาเวลานั่นมาเวลาขุดดินขึ้นมา มันจะนั่นได้หลังคันเท่านี้เท่านั้นนะครับ บางทีเจ้าของก็อาจจะกลัวว่าคิดแต่ว่าวัดจากพื้นดินเดิมมันกว้างนะครับ ไม่นึกถึงว่าพอเวลาเราขุดดินขึ้นมาสูงมันจะแคบลงนะครับ ก็คิดว่าดินมันจะอยู่เท่ากันกับพื้นล่างพื้นดินเดิมเหมือนเดิมมันไม่ใช่นะครับ พอเราขุดดินขึ้นมาปุ๊บมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นมันก็เล็กเล็กลงเล็กลงแคบลงนะครับ ยิ่งสูงยิ่งแคบนี่แหละนะครับ ถ้าดินเดิมเราวัดไว้8นะครับ หลังคันสูง1เมตรนะครับ มันก็จะเหลือ6นี่นะครับ ถ้าวัด9นะครับ มันก็ได้สูงขึ้นมานะครับ เราก็ต้องเผื่อเบิร์มด้วยข้างละเมตรนะครับ สูงขึ้นมาก็ได้เมตร 50มันก็เหลือหลังคัน6 เมตรอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งสูงมันยิ่งแคบนะครับ ต้องเข้าใจไม่ใช่มันจะเสมอกันมานะครับ โอเคนะครับ เอาประสบการณ์เอาความรู้ในจุดตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่เอาข้อมูลนะครับต่างๆ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมและ FC หรือว่าลูกค้านะครับ ท่านที่กำลังจะทำทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อำเภอจังหวัดไกลนะครับ ก็เอาประสบการณ์ตรงนี้นะครับ อาจจะไปแชร์ให้เพื่อนนะครับ เพื่อเป็นความรู้ต่อๆ นะครับ บางคนอาจจะเป็นมือใหม่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ต้องบอกต่อๆ กันเนาะ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการที่จะให้ผมได้เอาข้อมูลมานำเสนอต่อไปนะครับ มีอะไรผมก็จะเอามาพูดมาคุยมาบอกนะครับ ผมจะไม่ปิดบังข้อมูลนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ตัวเองโดยตรงเลยนะครับ ลงมือตัวเอง ปฏิบัติตัวเองนะครับ นี่แหละนะครับ ก็จะได้ประสบการณ์จากจุดต่างๆ ของตัวเองนั้นเอามาแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ ลุงป้าน้าอานะครับ ได้ข้อมูลนะครับ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ